จากวันนั้นที่มีบางคนพูดว่าเขาเสียหมดแล้ว
ท่านไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาเสียหมดแล้วนะครับแต่คนไทยที่ยังไม่ท่านต้องหันกลับมาดูแลนะครับ
จนถึงวันนี้มีเสียงตะโกนว่าช่วยด้วยค่ะดังออกมาจากใต้ซากตึก ทำเอานึกถึงคำพูดของท่านชัชชาติที่สวนกลับไปเรามีความหวังว่ามีผู้รอดชีวิต
อย่าขอกรุณาอย่าใช้คำพูดว่าผู้เสียหมดแล้วนะครับเพราะมีญาติผู้เสียหายที่มีความหวังอยู่ครับขอบคุณครับ
โดยทีมกู้ภัยได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนออกมาจากใต้ซากอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินคลิปเสียงถูกบันทึกไว้และยืนยันว่าเป็นเสียงจริงจากหน้างานสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานและญาติญาติที่รอรุ้นเป็นอย่างมากเชื่อว่าตราบใดที่ยังมีเสียงก็ยังมีหวังย้อนไปก่อนหน้านี้ท่านชัชชาติได้มีการขอเบิกงบ เก้า ล้านบาทเพื่อจ้างที่ปรึกษาตรวจโครงการอาคารสูงและติดตั้งเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนแต่กลับถูกปัดตกจากหลายท่านโดยให้เหตุผลว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อแผ่นดินไหวงบประมาณ เก้า ล้านบาทเป็นการใช้จ่ายที่ไม่สมเหตุสมผล
การประเมินอาคารสูงเป็นการใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผลไม่ผ่านโครงการนี้ค่ะ
และอีกท่านก็บอกว่าในการก่อสร้างขนาดใหญ่เขาทำตามแบบเขาอยู่แล้วเขาไม่กล้าทำผิดหรอกครับ
ในการก่อสร้างขนาดใหญ่เนี่ยเขาทำตามแบบอยู่แล้วเขาไม่กล้าทำผิดหรอกครับเพราะเขากลัวกทมเนี่ยเบิกเงินไม่ได้
สกกนกนุชกลิ่นสงได้มาชี้แจงถึงสาเหตุที่ปัดตกว่าโครงการนั้นยังขาดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนไม่ได้อธิบายว่าจะนำผลประเมินมาใช้ในทางปฏิบัติอย่างไรและไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นในประเทศไทย
กรุงเทพมหานครเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีความเสี่ยงสูงต่อแผ่นดินไหว
หากมีการปรับปรุงรายละเอียดและวัตถุประสงค์ของผลลัพธ์ที่ชัดเจนเหล่าสกก็พร้อมให้ความเห็นชอบฟังแล้วชาวเน็ตก็อดถามไม่ได้ว่ามันไม่สายเกินไปหรอ บางก็บอกว่าบางครั้งชีวิตคนไม่ได้รอดเพราะอุปกรณ์ทันสมัยแต่รอดเพราะใครบางคนยังไม่หมดหวังและเชื่อว่าเสียงเบาๆใต้ซากตึกก็มีความหมายที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องท่านชัชชาติก็ยังคงไปอยู่หน้างานทุกวันแม้จะถูกบางคนแซวว่าสร้างภาพท่านก็ไม่สนซึ่งการยืนดูหน้างานของท่านก็ไม่ได้ยืนดูเฉยๆแต่เป็นการเก็บข้อมูลในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์แถมเวลาท่านมาก็แสนจะธรรมดาไม่ได้มีพิธีรีตองว่าเป็นพ่อเมืองท่านกันเองนั่งเงียบๆให้ทุกฝ่ายได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่กินก็กินเหมือนพวกพี่ๆอาสาข้าวไข่เจียวประทังความหิว
เห็นรูปที่ถ่ายผมก็มีอะไรนะกินข้าวไข่เจียว ก็กินเหมือนพวกอาสาก็แหละง่ายๆ
นั่งบนเก้าอี้พลาสติกท่ามกลางความร้อนระอุไม่มีห้องแอร์ให้นั่งทำงานเสียสละสุดๆงานนี้ต้องบอกเลยมีแต่คนมือไม่พายเอาเท้ามาลาน้ำเท่านั้นแหละที่ไปแซะท่านเพราะคนหน้างานเขารักท่านมากออกมายืนยันเลยว่าท่านทำงานทั้งกลางวันกลางคืน
ตีหนึ่งห้าเจ็ดนู่นผู้ว่าอยู่นู่น
ตีหนึ่งห้าเจ็ดยังเดินอยู่เลยครับ ผู้ว่ายังไม่หลับเลยนะครับ
ทำงานตลอดครับผม
เหนื่อยแทบขาดใจแทนที่จะให้กำลังใจกันถ้าท่านจะ พี อาร์ คงไม่ได้เห็นภาพนอนคอพับบนเก้าอี้แบบนี้หรอกค่ะ แต่ไม่ว่าคนอื่นจะพูดแบบไหนท่านชัชชาติก็บอกแล้วว่าจะไม่หยุด จนกว่าจะมั่นใจว่าไม่มีผู้ติดอยู่ใต้อาคารแล้ว ฟังแล้วก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจแทนญาติๆทุกคนเหลือเกิน เชื่อว่าท่านชัชชาติต้องพาพี่ๆทุกคนออกมาให้ได้ ขอส่งกำลังใจให้กับท่านและทีมงานอาสาทุกคนด้วยค่ะ